สวัสดีค่ะวันนี้แม่บ้านจะพามาทำขนมพับลูกเกดนะคะหรือที่เรียกว่าขนมปังเดนิสลูกเกดก็ได้นะคะแต่สูตรนี้แม่บ้านบอกเลยนะคะว่าแป้งครัวซองค่ะสามารถนำไปทำครัวซองได้เลยค่ะ
เป็นสูตรของ อืมที่แม่บ้านคนคิดได้ด้วยตัวเองนะคะก็คือว่ากรอบนอกนุ่มในค่ะอืม น่ากินน่ากินไปค่ะเราไปดูกันเลยผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวแม่บ้านก็จะแปะสูตรไว้บนตรงหัวข้อโพสต์นะคะให้ทุกคนขึ้นไปดูเลยนะคะโอเคค่ะงั้นเราไปทำกันเลยนะคะนี่นะคะเราก็จะตอกไข่นะคะแล้วก็ใส่นมอุ่นนะคะใส่ยีสต์ใส่น้ำตาลใส่เกลือได้เลยค่ะแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะขั้นตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งเติมน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่นเราจะไว้ใช้เติมเมื่อเวลาที่เราใส่แป้งแล้วนะคะเราก็จะได้ตรวจเช็คแป้งนะคะว่ามันแฉะไปไหมหรือมันแห้งเกินไปนะคะเติมกลิ่นวานิลาในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะทุกคนส่วนของนมและน้ำนะคะขอให้มีอุณหภูมิที่อุ่นนะคะอย่าร้อนมากนะคะเดี๋ยวยีสต์เขาจะตายค่ะถ้าอุณหภูมิอุ่นนะคะยีสต์เขาก็จะทำงานได้ดีค่ะเดี๋ยวแม่บ้านก็จะขอพูดเร็วขึ้นมานิดนึงนะคะเร่ง
ส่วน ขั้นตอนนี้ เรา อย่าลืม ส่วน เอาละค่ะ
speed หน่อยค่ะต่อไปขั้นตอนนี้นะคะก็จะเป็นการเติมแป้งลงไปเลยค่ะนี่แหละค่ะเราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำในขั้นตอนนี้เลยค่ะแป้งนะคะในบางพื้นที่หรือบางประเทศนะคะก็จะมีความแตกต่างนะคะทุกคนให้สังเกตเอานะคะถ้าแป้งแฉะมากนะคะก็ให้เติมแป้งลงไปอีกค่ะถ้าเกิดว่ามันแห้งก็ให้เติมน้ำค่ะสูตรมันไม่ตายตัวละค่ะทุกคนต้องสังเกตเอานะคะนะคะแม่บ้านต้องเติมน้ำแล้วแป้งก็จะแฉะมากค่ะโชคดีนะคะที่มาเติมน้ำทีหลังนะคะเอาละค่ะแม่บ้านจะให้สูตรที่ว่าสมบูรณ์แบบเลยค่ะแม่บ้านจะแปะไว้ให้ข้างบนนะคะทำตามได้เลยค่ะแม่บ้านรับรองว่าสูตรนี้คือสมบูรณ์
ค่ะ สูตรเขา
perfect ที่สุดเลยค่ะแป้งของเราก็จะเกาะตัวกันเป็นก้อนอย่างดีแล้วนะคะนี่แหละค่ะเสร็จแล้วเราก็มาทำการนวดแป้งได้เลยค่ะใครมีเครื่องนะคะก็ใช้เครื่องนวดแป้งได้เลยค่ะก็นำแป้งออกมานวดบนโต๊ะนะคะก็ใช้เวลาประมาณ
เหมือนว่า ส่วนถ้า
แปดถึงสิบ นาทีค่ะน้อยกว่านั้นมากกว่านั้นก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
เมื่อ
เราเห็นว่าการนวดแป้งของเราได้ที่แล้วนะคะก็เก็บมาพักใส่กะละมังเหมือนเดิมค่ะอย่าลืมทาน้ำมันที่ก้นกะละมังด้วยนะคะเดี๋ยวเวลาที่เราเทมานวดอีกครั้งหนึ่งนะคะแป้งมันก็จะติดภาชนะของเรานะคะโอเคค่ะไปพักแป้งก่อนเลยค่ะนะคะแม่บ้านก็จะพักแป้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะค่ะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะเรามาดูนะคะ
ขั้นตอนนี้ค่ะ
นี่เลยค่ะคือแป้งเขาจะขึ้นดีมากๆเลยค่ะไปค่ะเราไปทำการแบ่งแป้งเลยค่ะที่เราจะเทแป้งโดลงบนพื้นนะคะเราจะต้องเอาแป้งนวลนะคะโรยลงไปก่อนนะคะแป้งก็จะได้ไม่ติดกับโต๊ะนะคะนั้นเราก็จะมาปั้นแป้งให้เป็นรูปทรงกลมนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งแป้งนะคะออกเป็นแปดก้อนนะคะทำอย่างที่แม่บ้านทำเลยค่ะนี้นะคะจะให้ทุกคนดูภาพนะคะแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะ
ก่อน ขั้นตอน
แต่อย่ากังวลในเรื่องของขนาดเท่ากันไม่เท่ากันนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เล็กบ้างใหญ่บ้างก็เป็นปกตินะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็มาปั้นนะคะ ให้เป็นแปดก้อนอย่างนี้เลยค่ะ
เมื่อได้แป้งโด
ครบทั้งแปดก้อนแล้วนะคะ ก็ให้ค่อยทยอย นำมารีดทีละก้อนนะคะ ให้เป็นรูปทรงกลมค่ะ ไปค่ะ ไปชมภาพเลยค่ะ แล้วก็ทำตามนะคะพลาสติกนะคะ
ใช้แผ่นพลาส
หรือฟิล์มหรือผ้าคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวแป้งจะแห้งนะคะแป้งโดนะคะ
รีดแป้ง
ก็ต้องอย่างนี้เลยค่ะ ใช้แป้งนวลทาพื้นตลอดนะคะ ค่อยๆรีดแป้งนะคะ ให้เป็นทรงกลมอย่างนี้เลยค่ะ ให้เท่ากับขนาดจานข้าวของเรานะคะ ถ้าใครมีจานแบนนะคะ ให้นำออกมาเลยค่ะ แล้วก็ขั้นตอนนี้เตรียมในเรื่องของเนยไว้ด้วยนะคะ เราจะทาเนยค่ะ อันดับแรกให้ทาเนยบนจานข้าวของเราก่อนนะคะ แล้วก็ให้นำแผ่นแป้งที่เรารีดแปะลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ทาเนยทับบนแผ่นแป้งได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งแปดก้อนเลยค่ะ เราก็จะได้แปดชั้นนะคะนะคะ
ขั้นตอนนี้
ถ้าเนยอยู่ในลักษณะนี้แล้วนะคะ มันจะยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะใช้ปลายช้อนดีกว่าค่ะ นี่นะคะ แม่บ้านเปลี่ยนหลายวิธีเลยค่ะ <laughs> ก็สรุปแล้วก็คือการใช้ปลายช้อนปาดเนยก็เป็นอะไรที่ดีที่สุดเลยค่ะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ใครสะดวกแบบไหนก็ทำไปอย่างนั้นเลยไปนะคะ
แผ่นเลยค่ะ
ขนาดอาจจะไม่ได้เป๊ะนะคะ แต่ให้ดึงแป้งนะคะ ให้ขอบเอ่อเขาเสมอกันอย่างนี้เลยค่ะ เอามือช่วยเขานิดนึงนะคะ โอเคค่ะทำอย่างนี้นะคะ จนครบทั้งแปดชั้นเลยค่ะลัดขั้นตอนเลยค่ะ
บ้านก็จะ
เพื่อประหยัดเวลานะคะ สมมติว่าทำเสร็จหมดทั้งแปดก้อนแล้วนะคะ ก็ชั้นบนก็ไม่ต้องทาเนยนะคะทุกคน เอาแผ่นฟิล์มมาแรปไว้แล้วก็นำแช่ตู้เย็นเป็นเวลา ยี่สิบนาทีที่เรากำลังรออยู่
หลังจากค่ะ
ยี่สิบ นาทีนะคะ ให้มันทำขั้นตอนนี้เลยค่ะ ให้ต้มน้ำนะคะ แล้วก็นำลูกเกดที่เราเตรียมไว้นะคะ ลูกเกดแห้งนะคะ ให้เติมน้ำร้อนลงไปเลยค่ะอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้คนนะคะ คนๆ ดูว่าเขาอ่ะฟูนุ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะคะน้ำร้อนอย่างนี้เลยค่ะ
แช่ทิ้ง
สักประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ ถ้าเขาฟูนุ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็ใช้ตะแกรงกรองน้ำออกเลยค่ะ ให้เขาได้สะเด็ดน้ำนะคะนาทีผ่านไปนะคะ
เมื่อยี่สิบ
ก็เอาแป้งออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ อย่าลืมทาแป้งนวลบนโต๊ะก่อนนะคะ แล้วถึงจะค่อยเทแป้งที่เราทำเป็นชั้นไว้นะคะตามภาพเลยค่ะ
ก็ทำ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมารีดแผ่นแป้งนะคะ ให้กลับหน้ากลับหลังด้วยนะคะทุกคนนะคะ ต้องเอ่อนวดเขาทั้งสองด้านเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พยายามให้เขาเป็นรูปลักษณะสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนแป้งในขั้นตอนนี้กันค่ะ นะคะ ขนาดความหนาความบางนะคะ แล้วแต่เลยค่ะ ใครชอบบางก็ได้นะคะ ไม่ต้องบางมากก็ได้นะคะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ
ในส่วนของ
แม่บ้านก็จะบางหน่อยนะคะ สูตรนี้นะคะ แป้งก็จะได้ออกมายังไงล่ะ คือโตมากๆเลยค่ะ ถ้าใครคิดว่ามันเยอะไปสำหรับครั้งแรกของการเริ่มฝึกนะคะนำให้ทำแค่ครึ่งหนึ่งก็พอนะคะสำหรับครั้งแรกของการทำค่ะ
แม่บ้านแนะ
ให้เอาส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะ มาหารสองเลยค่ะนะคะ เผื่อว่าใครที่สมาชิกในครอบครัวไม่เยอะนะคะ ก็ไม่ต้องทำเยอะนะคะถ้าใช้แป้งเยอะในขั้นตอนนี้นะคะ
เพราะ
ค่อนข้างจะรีดกัน อือหือ คือแผ่นโตมากๆค่ะ พื้นที่ของแม่บ้านก็ไม่ไม่พอนะคะ แม่บ้านก็ต้องประยุกต์โดยการม้วนทีละครึ่งค่ะ <laughs> ก็ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันค่ะ ความหนาของแป้งกำลังดีแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ แม่บ้านแนะนำเลยค่ะ ให้เราทาเนยก็ได้นะคะ หรือว่าใครมีแยมนะคะแอปเปิล
แยม
เอ่อ แยมสตรอเบอรี่ แยมสับปะรด แยมส้มได้หมดเลยค่ะ ใครชอบอันไหนก็ใช้อันนั้นเลยค่ะ จะทาช็อกโกแลตนะคะ หรือนูเทลล่าก็ได้ค่ะ ได้หมดเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะทำเลยค่ะออกมาก็จะหวานฉ่ำเลยค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับแม่บ้านขอทาเนยอีกรอบนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะแม่บ้านไม่ชอบหวานนะคะ
กับแม่บ้าน
คุณลุงก็ไม่ชอบหวาน เราก็เลยทาเนยกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเมื่อ
ก็นำลูกเกดนะคะ มาโรยค่ะ ใครจะชอบลูกเกดเยอะนะคะ ก็จัดไปเลยค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทำไปอย่างนั้นเลยค่ะเราจะต้องใช้ด้ายเย็บผ้านะคะ
ตอนต่อไป
ให้ทุกคนเตรียมเส้นด้ายไว้เลยค่ะ เพื่อเอาไว้ตัดเมื่อเวลาที่เราเอ่อโรแผ่นแป้งนะคะม้วนแบบที่แม่บ้านทำนะคะ
ค่อย
ค่อยๆม้วนไปนะคะ ม้วนให้เขาแน่นๆหน่อยนะคะ ทุกคน ทำอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าเขาไม่แน่นเราก็ดึงเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็กลับไปม้วนนะคะ อย่างนี้ค่ะ เหมือนเรายื้อเข้ามาเข้าหาตัวเองนะคะ แล้วเราก็ม้วนเพื่อทำให้อ่า ม้วนของแป้งของเราอันแน่นขึ้นนะคะ ก็ดูภาพเลยค่ะจนครบอ่า
ม้วน
สุดของเขาแล้วนะคะ ก็ใช้เชือกมาตัดเลยค่ะ เชือกได้นะคะคนเห็นอยู่นะคะ
ที่ทุกคน
ก็คือโต๊ะของแม่บ้านมันสั้นนะคะ แม่บ้านก็เลยต้องทยอยทำอย่างนี้นะคะ ถ้าใครโต๊ะสั้นๆก็ทำตามแม่บ้านได้เลยค่ะที่ม้วนแผ่นแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ
จาก
ให้เอาแป้งนวลมาโรยเขาหน่อยนะคะ มันจะได้ไม่ติดโต๊ะเมื่อเวลาที่เราตัดนะคะ ไปค่ะ เราไปตัดกัน แม่บ้านจะแบ่งชิ้นออกเป็นอ่าหนึ่งนิ้วนะคะ หรือใครใช้เซนก็ประมาณสามเซนค่ะ ใครจะให้มันหนากว่านั้นก็ได้นะคะ หรือบางกว่านั้นก็ได้ ได้หมดเลยค่ะ เอาตามที่ชอบเลยค่ะ แม่บ้านเหลือบไปดูนะคะ นี่ก็แปดนาทีแล้วนะคะ ก็คือว่านานมากๆเลยค่ะว่าแม่บ้านทำคลิปสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะคะ
แม่บ้านถือ
ส่วนคนที่ไม่สนใจเขาก็คงไม่เข้ามาดูแล้วค่ะ เอาละค่ะ แบ่งอย่างนี้เลยค่ะนะคะทุกคนชิ้นๆอย่างนี้แล้วนะคะ
ออกมาได้เป็น
ก็เตรียมจัดใส่ถาดอบเลยค่ะ ให้ลองกระดาษรองอบก่อนนะคะ แล้วก็พักแป้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เราถึงจะมาอบ ในขณะที่เรารอแป้งขึ้นอีก ยี่สิบ นาทีนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ไปเตรียมอ่ายังไงล่ะ ให้ไปวอร์มเตาอบไว้เลยค่ะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะค่ะ
เอาละ
ขั้นตอนนี้นะคะ ให้นำขอบแป้งที่เราม้วนจนสุดนะคะ ดึงเขาออกมานะคะ แล้วก็พักเขาไว้ด้านล่างอย่างนี้เลยค่ะ เมื่อเวลาที่เราอบนะคะ เขาจะได้ไม่ปริออกนะคะ เดี๋ยวรูปทรงเขาก็จะผิดเพี้ยนไม่สวยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้กดแป้งลงไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้หาผ้าคลุมนะคะ พักแป้งไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ให้เตรียมไข่แดงกับนมเอ่อหนึ่งช้อนชาเลยค่ะ
ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ
เราก็จะนำไข่แดงนะคะ ไปทาบนขนมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เวลาอบออกมานะคะ สีของเขาก็จะได้สวยค่ะ บ้านแนะนำให้ทาเขาให้ทั่วเลยนะคะ แม้กระทั่งขอบข้างล่างนะคะ ทาอย่างนี้เลยค่ะนะคะ
ค่ะ
ก็ให้นำเข้าอบได้เลยค่ะ เราจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ
เวลา
ผ่านไปได้เล็กน้อยนะคะ แม่บ้านก็จะมาเช็คอีกครั้ง อื้อหือ คือสวยงามค่ะ เขาก็ขึ้นฟูดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใกล้เวลาแล้วค่ะ เราไปดูกันนะคะเทียบสีให้ดูนะคะ
บ้านก็จะเปรียบเทียบ
นี่ก็คือ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่สำหรับแม่บ้าน แม่บ้าน อืม อยากจะให้สีมันเข้มกว่านี้นะคะ แม่บ้านเลยเพิ่มเวลาไปอีก ห้า นาทีนะคะ แต่แม่บ้านแนะนำเลยนะคะ ถ้าใครชอบฉ่ำๆนะคะ ยี่สิบ นาทีก็พอแล้วค่ะ
ดูกันใช้เวลา
ยี่สิบห้า นาทีสีเขาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ แต่มันจะแห้งนิดหน่อยนะคะทุกคน สำหรับคนที่ไม่ชอบเอ่อแห้งๆก็ ยี่สิบ นาทีพอค่ะ
นะคะสำหรับยี่สิบ
ห้า นาทีก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อือหือ ฉ่ำเลยค่ะ <laughs> น่าทานมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะทำให้ทุกคนสามารถทำขนมเพิ่มได้อีกหนึ่งรายการนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ